ดูดูดูครับดูคันข้างหน้ามีสิทธิ์แล้วครับ คันข้างหน้ามีสิทธิ์แล้วครับต้นข้าวยังติงอยู่ครับ อยู่แท้ๆแล้วแบบนี้ นี่ครับเบ็ดเราครับ ตัวนี้ทำไมจอมจอมโอ้ตัวนี้ถือกบครับ <coughs> โอ้เอาลูกฮวกใส่มันก็กินครับมันกินลูกฮวกคือกันครับกบก็ได้ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่ โอ้ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ เช้าวันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดครับเมื่อวานนี้ใส่เบ็ดไว้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคันครับ เป็นเบ็ดที่เราผูกใหม่ครับ ก็เลยใส่ไว้เหยื่อเป็นเหยื่อลูกฮวกครับคุณผู้ชม อ่ะ จะมีตัวได้แต้มกันไหมครับบรรยากาศเช้าๆทุ่งกุลาร้องไห้ครับบรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม อ่ะมาลุ้นกันครับคุณผู้ชมจะมีตัวได้แต้มหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านนอก Station เราด้วยนะครับ นี่ครับคันแรกครับคุณผู้ชม โก่งโค้งโน่งลงไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะครับ เงียบกริบเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ดึงไปด้านข้างครับ อ่ะ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนแล้วกันครับ มาคนเดียวคุณผู้ชมอึ๊บ เงียบกริบครับ อยู่ไหมครับ ไม่อยู่คุณผู้ชม โอ้ย หลุดครับ คันแรกหลุดครับ แต่คันนี้สิครับคุณผู้ชม ปลาตัวใหญ่แล้วบ่ครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์สิบสี่ครับคุณผู้ชม ไม่มีขยับเขยื้อนเลยครับ เดี๋ยวนะครับ น่าจะหลุดไปแล้วคุณผู้ชม อืด <coughs> ปลามันตัวใหญ่แล้วบ่ครับ เบ็ดเบอร์สิบสี่ยังไม่อยู่คุณผู้ชม เหยื่อมันเหยื่อลูกฮวกครับได้ลูกฮวกมาประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ มาทางไหนมาทางนี้ครับ เกี่ยวมาเลยครับ คือว่าผมใส่ลกเกิด โอ้ย หมุนเอเลยครับไม่อยู่แล้วครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดกันครับคุณผู้ชม จะได้ตัวได้แต้มไหมล่ะแบบนี้โอ้ย สองคันแรกฟาวคุณผู้ชม <laughs> หลุดตั้งโก้ครับโอ้ยสิได้ปลาบ่ละแบบนี้ โอ้ ดูดูดูครับดูคันข้างหน้ามีสิทธิ์แล้วครับ คันข้างหน้ามีสิทธิ์แล้วครับต้นข้าวยังติงอยู่ครับ อยู่แท้ๆแล้วแบบนี้ นี่ครับเบ็ดเราครับ ตัวนี้ทำไมจอมจอมโอ้ตัวนี้ถือกบครับ <coughs> โอ้เอาลูกฮวกใส่มันก็กินครับมันกินลูกฮวกคือกันครับกบก็ได้ นี่ครับ ถือกบเสย นี่ครับคุณผู้ชม ถือกบเสยถือกบเสย ถือกบเสยถือกบเสย นี่ครับคุณผู้ชม ถือกบเสยครับคันนี้ ใส่เหยื่อลูกฮวกก็กินครับกบ <laughs> แต่ตัวนี้ทำไมมันเงียบไปครับ เดี๋ยวเราดูกัน ทำเงียบไปครับ หลุดแล้วปะ โอ้ย ยังอยู่ครับเป็นช่อนครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ ไซส์กำลังสวยเลยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับเป็นปลาช่อนครับ แต้มแรกเป็นกบครับคุณผู้ชม กบก็กินลูกฮวกครับ เออ นี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับ นี่ครับคุณผู้ชม สองแต้มแล้วครับของก็ไม่ได้เอามาครับ ใส่เบ็ดน้อยครับ <laughs> ใส่เบ็ดแค่ยี่สิบเอ็ดคัน โอ้ โอ้ก็แสดงว่ากินดีอยู่ครับแต่เมื่อคืนไม่ได้มาส่องครับคุณผู้ชม บ่ได้มากยามมันยามเมื่อคืนครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ไฟฟ้าดับครับ ตัวนี้โดนคาบซิดขึ้นมาครับ อืมปลาเริ่มตัวโตแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับสองคันนี้โอ้ยตัวนี้โดนลากโดนดึงแล้วครับ ตัวนี้โดนคาบซิดครับ ไม่โดนนะคุณผู้ชม เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับคุณผู้ชม มาลุยกันต่อครับ ใส่เบ็ดน้อยเกินนะครับผมคิดว่า มันจะไม่โดน <laughs> โดนเฉย ไม่ได้เอาของเอาอย่างมาด้วยครับ ฮะ เก็บแล้วหกคันครับ ใส่แบบทีๆยิบเลยครับเมื่อวานนี้ มาค่ำด้วยแล้วครับได้ลูกกบมาน้อยครับเมื่อวานนี้ ก็เลย ใส่ใส่ใส่ไว้นี่ครับเลียดแบบนี้เลยครับ เลียดตามคันนาแบบนี้ครับ อืด ครับตัวนี้หล่อนครับ จะได้โตบ่ล่ะบ่ ตัวนี้ก็หล่อนครับ ฝั่งนี้ก็หล่อน โอ้ย จะได้ตัวเพิ่มไหมล่ะครับนี่ โอ้ย เดินเลาะดูก่อนครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็โดนคาบซิดครับนี่ครับ นี่ครับคาบซิดออกมาฝั่งนี้เลยครับ ตัวนี้ นี่ครับคันเบ็ดแล้วครับหล่อนคือกันครับ คือเป็นแนวนี้ โอ้ย จะได้ตัวโอ้โอ้ คุณผู้ชมดูคันเบ็ดเราคันนี้ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันนี้เป็นไง คันนี้ไม่โดนครับคุณผู้ชม ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ด นี่ครับคันเบ็ดเราครับ นี่ครับ โง่ลงโง่ลงไปโน่นเลยครับ ปัญหาคือ มันจะอยู่ไหม ปัญหาคือมันจะอยู่ไหมครับ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่ โอ้ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ หลุดซะเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม โอ้โหไซส์ใหญ่อยู่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่อยู่ นี่ครับคุณผู้ชม ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้ ใหญ่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ใส่โอเคอยู่ครับใส่โอเคอยู่ โอ้หลุดซะเนาะ ทำไมมันพันแหงแท้ โอ้ ใสสวยเลยครับตัวนี้ โอ้ปลาเริ่มตัวใหญ่แล้วครับคุณผู้ชม ถึงว่าเบ็ดเราเบอร์สิบสี่เอาไม่อยู่โอ้ย จะนับจะนับโอ้ย มันหมานครับคุณผู้ชม แต้มที่สามมาแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับแต้มที่สามมาแล้วครับ โอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย อ ปลาเริ่มมีไซส์แล้วครับคุณผู้ชม อืดไม่ได้ใส่เบ็ดมาสามอาทิตย์แล้วครับนี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับคุณผู้ชม ครับสามแต้มแล้วครับคุณผู้ชมกบหนึ่งปลาช่อนสองครับ ไซส์น้อยตัวหนึ่งไซส์โอ้โหกำคัดเลยละครับอีกตัวหนึ่ง อ่ะ มาลุยกันต่อคุณผู้ชม ได้มาแล้วสามครับ เหลือเบ็ดอีกประมาณสิบกว่าคันครับสิบคันสิบเอ็ดคัน จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นยังไงครับ หล่อนครับคุณผู้ชม อืม ได้เหยื่อที่เป็นลูกกบมา ประมาณสิบกว่าอันครับตัวที่ถูกก็คือตัวลูกกบหรือว่ามันกินลูกกบครับคุณผู้ชม ปลากินลูกกบปะ ตัวที่เป็นลูกฮวกอ๋อก็ถูกอยู่นะถูกกบอยู่ หรือว่ามันหล่อนไวก็ไม่รู้นะครับ ก็จะใส่ไว้ตามคันนาแบบนี้คุณผู้ชม นี่ครับ ตรงข้างคันนาอุ๊ย ตัวนี้หล่อนครับ ตัวนี้โดนดึงอยู่ครับ นะครับดึงไปด้านข้างครับงอลงไปอยู่ ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม พออยู่พออยู่ อืด จะได้ตัวเพิ่มไหมครับจะได้แต้มเพิ่มไหม นี่ครับ เจอไว้ตรงนี้อันนึงอยู่ใส่ละ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่มั้ง ตัวนี้หล่อนครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ ใส่ตรงไหน อึด น่าจะใส่อยู่นะ ไม่ได้ใส่เลยเลย หรือว่าเป็ดเราหาย ตัวนี้ก็ดึงโดนดึงไปโน่นครับ ไม่อยู่ครับคุณผู้ชม ต้องค่อยๆเดินด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็โดนดึงไปโน่นครับ ไม่อยู่ แต่มาดูคันนี้คุณผู้ชม โง่ลงงงเลยครับ อยู่ไหมนะครับนี่ นี่ครับคันเบ็ดเราครับ โง่ลงงงลงไปโน่นครับอยู่ไหมครับ อยู่ครับอยู่อยู่ยังอยู่ครับยังดึงอยู่ครับ ยังดึงอยู่ครับยังดึงอยู่ ยังดึงอยู่ เดี๋ยวขอดูไซส์หน่อย ไซส์ไหนครับไซส์ไหนครับ ยังดึงอยู่ครับ ไซส์ใหญ่ไหมครับ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ใส่ใช้ได้อยู่ครับ นี่คุณผู้ชม แต้มที่สี่มาแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออ ยังหมานอยู่ครับจะนับจะนับ เอามาลุยกันต่อคุณผู้ชม ได้สี่แต้มแล้วครับ ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับคุณผู้ชมอีกประมาณสองสามคันสุดท้าย จะมีแต้มเพิ่มไหม เฮ้ยครับคุณผู้ชม นำเอาวิถีชีวิต แบบบ้านๆครับแบบบ้านนอกของเรานะครับวิถีหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรา นำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ ตัวนี้ก็โง่ครับ โง่อยู่โง่อยู่ อยู่ไหมครับทำไมมันอยู่ซื่อๆเนี่ย หลุดครับคุณผู้ชม โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับ หลุดครับคุณผู้ชมโอ้ย เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ เออ สามคันสุดท้ายครับคุณผู้ชม จะได้แต้มเพิ่มไหมนะครับ เออ ไม่โดนครับ ดูให้จบเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมเออเออ โอ้ ก็วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ใส่เบ็ดแค่ยี่สิบเอ็ดคันได้มาสี่ก็ เป็นไปโดยปกติครับไม่ได้ซองไม่ได้ก้านครับ อ่ะครับคุณผู้ชม ได้สี่แต้มมันหมานครับวันนี้ ก็นำเอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ในช่วงวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับนำเอา วิถีชีวิตความเป็นอยู่มา ฝากมาต้อนพี่น้องนะครับบรรยากาศบ้านๆของเราครับใครคิดถึงบ้านก็ มาชมคลิปของพวกเราได้ครับนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับ ทุกเม้นทุกไลค์ทุกแชร์คือกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้กับพี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับวันนี้สุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม